เลาะกันเองค่ะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของใบเซียมซีมันทะเลาะกันเอง เอาทุกคนทุกคนไม่ดูวันนี้เหรอดิฉันยังขัดกับแม่เลย ดิฉันจะสร้างบ้านน่ะ เอาเดี๋ยวดราม่าก็ดราม่าไปสิ เดี๋ยวดราม่าก็ว่าไปสิด่าไปสิอยากด่าก็ด่าไปสิพูดความจริง ถ้าพูดความจริงแล้วรับไม่ได้อย่ามาถามค่ะ อยากเชื่อก็เชื่อไปไม่ได้บอกว่าใคร อันนี้ตอบให้คนที่มาถามค่ะ ไม่ได้ตอบให้กับคนอื่นฟัง ไม่ได้ตอบให้คนอื่นฟัง ตอบให้คนที่เขามาถามฟัง พูดกับคนที่เขามาถามเนี่ยค่ะ เขาถามเราพูด เขาไม่มึงไม่ถามกูจะไปพูดทำไม อ่ะ เออนะคะ <laughs> เออ เอาชีวิตไปฝากไว้กับก้านไม้ไผ่มันต้องตื่นก่อน ชีวิตแทนที่จะมีหลักที่มั่นคง เออ ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวค่ะ ทำไปสิ ดิฉันยังทะเลาะกับแม่วันนี้ บอกว่าจะไปดูฤกษ์สร้างบ้าน บอกว่าพักก่อน พักก่อนค่ะทำงานเหนื่อยจะตายเก็บเงินฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์สะดวก อย่ามาดูฤกษ์สร้างบ้านไม่ต้องมาดูค่ะ ไม่ต้องมาดู ต่อให้เป็นแม่ดิฉันก็ไม่ฟังค่ะ ไม่ต้องมาพูด ทำงานแทบตาย เก็บเงินแทบตายจะสร้างบ้านต้องมารอฤกษ์ รอไปคนเดียวเถอะค่ะ สะดวกวันไหนทำวันนั้น <coughs> สะดวกวันไหนทำวันนั้นค่ะ เงินก็เงินเรา เงินก็เงินเรา ไม่มีเงินจะไปสร้างได้ไหมบ้านน่ะ เอาไม่มีเงินจะสร้างได้ไหมบ้านเนี่ยถามก่อน ฮะเราสร้างบ้านได้เพราะฤกษ์ดีหรือเพราะมีเงิน เอาถามแค่นี้แหละ สร้างบ้านได้เพราะว่าฤกษ์ดีหรือเพราะว่ามีเงิน สร้างบ้านเนี่ย ฮะฤกษ์ดีแต่ไม่มีเงินช่างมันจะมาสร้างบ้านให้ไหม อ่ะ เอาฤกษ์ดี ดี มังวจีกัมมังมโนกัมมังพระสวดไม่เชื่อ พระสวดก็ไม่เชื่อ พระจะไปเชื่ออะไร จะไปเชื่ออะไรอ่ะเป็นคนพุทธ <laughs> ฤกษ์ดีแต่ไม่มีเงินจะสร้างได้ไงงง เออ ใช่ไหม มันมีปฏิทินไทยบอกวันไหนฤกษ์ดีไม่ดูปฏิทินค่ะ ดูแต่ในมือถือแค่นั้นเนี่ยไม่มีบอกฤกษ์ค่ะ มีแค่บอกว่าวันนี้วันอาทิตย์ที่12มกรานะคะเวลา 5:22 น.มีบอกแค่นี้ค่ะ ไม่มีบอกว่าดีไม่ดีค่ะไม่ดูปฏิทินค่ะไม่ได้ดูปฏิทินมานานมากแล้วไม่เคยเปิดปฏิทินดูค่ะ นี่คือดูแค่นี้ ขอแค่รู้ว่ามันเป็นวันอะไรวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ <laughs> เพื่อให้แม่สบายใจไม่ทำค่ะสบายใจแบบเข้าใจผิดไม่ทำบ้านนี้เขาสร้างเขาเชื่อได้เรื่องของเขาแต่บ้านนู้นดิฉันอยู่ บ้านดิฉันค่ะ บ้านดิฉันค่ะ ไม่เอาถ้ายอมก็ต้องยอมตลอดไม่ยอมค่ะ ฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์สะดวก ถ้าอยากสร้างแล้วดูฤกษ์ก็สร้างเองละค่ะสร้างบ้านสร้างใหม่สร้างหลังนี้ใหม่ ถ้ายอมก็ต้องยอมตลอด นะคะไม่เอาหรอก ชีวิต ทำงานจะตาย ทำงานจะตายเก็บเงินจะตายยังจะมาดูฤกษ์เชื่อฤกษ์เชื่อยามอีกไม่เอาหรอก เวลาไม่มีเงินน่ะใครมาช่วยอยู่บ้านหลังเก่าๆสังกะสีต้องเอาอิฐทับอ่ะใครมาดูฤกษ์ให้อ่ะ ใครมาดูฤกษ์ให้อ่ะอยู่บ้านหลังเก่าๆอ่ะศาลพระภูมิก็ปวกขึ้นนะ ปวกขึ้นศาลพระภูมิมาบ้านเก่า ปวกขึ้น พี่แพรรี่ขึ้นจอว่างไหมไม่จะดีดกีตาร์ให้พี่ฟังเหรอจะดีดกีตาร์ให้พี่ฟังเหรอคะ <coughs> จริงอยู่บ้านหลังเก่าอ่ะ ศาลพระภูมิก็ปวกขึ้นอยู่หน้าบ้านนะ ปวกขึ้น บ้านหลังคาก็ คานก็ปวกกินคานบ้านก็ปวกกินสังกะสีก็ต้องเอาก้อนอิฐทับไว้ไม่งั้นแบบหน้าหนาวก็ เนี่ยหน้าหนาวลมแรงๆเนี่ยสังกะสีเปิด <laughs> ยังจะไปเชื่ออะไรพวกนี้อีก ชีวิตอ่ะ ชีวิตไม่เก็บไม่หาไม่ทำไม่มีใครช่วยเราได้ทั้งนั้นน่ะ ชีวิตนะชีวิตนะ ชีวิตนะถ้าเราไม่เก็บไม่หาไม่ทำไม่สู้ด้วยมานะด้วยความภาคเพียรพยายามของเรา ฤกษ์ที่ไหนก็ไม่ช่วยเราเทวดาที่ไหนก็ไม่เคยมาช่วยเรา ทุกบ้านมีศาลพระภูมิค่ะ ทุกบ้านมีศาลพระภูมิค่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไว้เพื่อช่วยคนน่ะมึงไม่เห็นบ้านใครจนหรอกเพราะทุกบ้านก็ไหว้ศาลพระภูมิหมด ทุกบ้านก็ไหว้ศาลพระภูมิหมด ถ้าเทวดาช่วยเหลือส่งเสริมจริงไม่มีบ้านคนไหนจนหรอกค่ะเพราะว่าทุกบ้านก็ไหว้หมด ไหว้หมด ไปลงหลุมไปไอ้ดวงดีมีชัยไปลงหลุมไปไม่ค่อยจะตื่นมึงหลับลึก ใช่ไหม ไม่เอา ไม่เอาอันนี้พูดถึงตัวเองนะจ๊ะพูดถึงบ้านตัวเองนะจ๊ะ ไม่ได้พูดถึงคนอื่น ไม่พูดถึงคนอื่น แต่ใครเขาจะทำดิฉันไม่ได้ไปขัดเขานะ ดิฉันไม่ได้ไปขัดเขานะเพราะว่าบ้านดิฉันเนี่ยบ้านญาติดิฉันป้าเขาก็ไหว้ตรุษจีนตรุษไทยเขาไหว้ศาลพระภูมิตลอด ไหว้ก็ไหว้ไปสิ ไหว้เสร็จขอกินด้วยแล้วกันอยากกินหัวหมู <laughs> ก็ไหว้ไปสิแต่ให้ดิฉันไหว้ดิฉันไม่ไหว้ เอ้าเขาก็ไหว้ก็ไหว้ไปสิ แต่ก่อนตอนแรกนะไหว้แค่ศาลพระภูมิหลังๆเริ่มมาไหว้รูปแล้วเริ่มไหว้ทั้งที่ไม่ได้มีเชื้อจีนนะเริ่มมาไหว้ยายแล้ว เริ่มขยับ ตอนแรก ไหว้แค่ศาลเจ้าไหว้ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิเป็นคนจีนด้วยนะเจ้าน่าจะมาจากเง็กเซียนส่งมาเง็กเซียนฮ่องเต้น่าจะส่งมา ไม่รู้ว่าผสมมั่วซั่วกันไปหมดตรุษจีนนะไหว้ศาลพระภูมิกูก็งงเหมือนกันว่าเจ้าที่บ้านกูน่าจะส่งมาจากเง็กเซียนฮ่องเต้เง็กเซียนน่าจะส่งมา ก็เลยแบบเป็นเทวดาที่มีเชื้อจีนนิดๆเพราะว่าเง็กเซียนส่งมา <laughs> กูก็งง กูก็งง กูก็งงเหมือนกันมีเชื้อจีนก็มีเชื้อจีน มีเชื้อจีนก็มีเชื้อจีนค่ะน่าจะเป็นหงอคง หรือไปเป็นเทพสามตาก็ไม่รู้ส่งมาเฝ้า น่าหรือไม่ก็เป็นนาจาเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิมผสมกันมั่วไปหมด แรกๆไหว้แค่ศาลพระภูมินะ แรกๆไหว้ศาลพระภูมิหลังๆเริ่มไหว้รูปงงมากมีเชื้อจีนตรงไหนเนี่ย ตามีเชื้อจีนเหรอ ยายมีเชื้อจีนเหรอไม่มีอ้าวไหนๆก็ไหว้แล้วไหนๆก็ไหว้แล้วก็เลยไหว้ให้หมดเดี๋ยวมันจะไหว้ไม่หมด ไหว้ให้หมดไหนๆเราเคยไหว้แล้วเริ่มขยับขยาย ไหว้ไปค่ะ ไม่ขัดไม่เคยขัดไม่เคยขัดความเชื่อใคร ไม่เคยขัดความเชื่อใครค่ะต่อให้พูดก็ไม่เคยไปขัดขวางความเชื่อใคร ทำได้อย่างมากก็พูดเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องส่วนตัวเรา แต่ไม่เคยไปขัดต้องแยกกันนะคะการที่เราพูดเรามีสิทธิ์พูดว่าเราเห็นยังไงเรามองแบบไหน นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็เพราะมึงคิดอย่างนี้ไงอีณัฐนันท์ แก่จะตายห่าอยู่แล้วพูดแต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ชีวิตถึงคิดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ไง ชีวิตมึงถึงคิดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะสมองมึงถูกปลูกฝังไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มึงก็ได้แค่นั้นแหละตายไปก็ยังมีเซลล์ในสมองที่คิดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เนี่ยตายไปพร้อมกับความคิดที่มันฝังสมองมึงอยู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ค่ะไม่เชื่อต้องตั้งคำถามค่ะถ้าเป็นคนพุทธ ถ้าเป็นคนพุทธไม่เชื่อต้องไม่เชื่อ ไม่เชื่อตั้งคำถามได้ไม่เชื่อปฏิเสธได้ ถ้าเป็นคนพุทธไม่เชื่อต้องปฏิเสธได้มีสิทธิ์กล้าปฏิเสธได้ความเชื่อนี้เราไม่เอา ความเชื่อนี้เราไม่เอาปฏิเสธได้ค่ะ ไม่ใช่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใครจะเชื่อเชื่อไป ความเชื่อใครความเชื่อมันถูก ความเชื่อไปความเชื่อใครความเชื่อมันถูกเราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามคนอื่นให้เห็นแบบเราแต่ส่วนตัวเราถ้าเราไม่เชื่อเรามีสิทธิ์ปฏิเสธได้ เรามีสิทธิ์ไม่นับถือได้เรามีสิทธิ์ไม่ปฏิบัติตามได้เพราะมันคือความเชื่อ ไม่ใช่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คิดแต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อย่าลบหลู่ไม่พอพยายามจะยัดเยียดความเชื่อให้คนอื่นอีก ปัญหาคือบางความเชื่อพยายามจะยัดเยียดคนอื่นให้เชื่อตาม ไม่ได้ค่ะ เหมือนบางคนนะโห เห็นไหมที่แบบ อาจารย์เบียร์ แม่ตื่นแล้วนะแต่ลูกไม่ตื่นโอ้โหแม่พาลูกไปหาอาจารย์เบียร์เลย <coughs> ไม่เอา ก็เหมือนดิฉันไงดิฉันก็ชัดเจน เหมือนอยู่กับแม่ แม่จะเชื่ออะไรเรื่องของแม่เลย แม่จะเชื่ออะไรเหมือน อ่ะแม่เชื่อเรื่องการเอาน้ำไหว้พระพุทธรูป เอาไหว้ไปค่ะทุกวันนี้แต่แม่จะไม่กล้าใช้ดิฉันว่าเปลี่ยนน้ำให้หน่อยไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่เชื่ออันนี้ไม่เรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลและเพราะว่ามันมาเดือดร้อนดิฉันแล้ว มันเดือดร้อนดิฉันแล้ว เพราะว่าคุณก็ต้องคอยมาแบบ คอยแบบมากังวลว่าน้ำลดไม่ลดน้ำเต็มไม่เต็มโอ้ยเดี๋ยวน้ำไม่เต็มน้ำพร่องชีวิตจะเหี่ยวแห้งบ้านจะอยู่ไม่สงบสุขนะต้องคอยเติมน้ำให้เต็มเงินจะได้เข้าบ้านเงินจะได้เต็มกระเป๋าเพราะว่าน้ำเต็มแก้วบูชาพระน้ำต้องอย่าให้ขาดให้พร่องนะ ถ้าน้ำขาดน้ำพร่องมันจะเป็นโน้นเป็นนี้เอาละมึงเป็นทุกข์แล้วเริ่มเป็นทุกข์แล้ว แรกแรกแรกไหว้ดีอยู่นะบูชาไหว้ดีอยู่ มีจิตใจที่ดีเพราะว่าอยากบูชาพระแต่หลังๆเริ่มและเริ่มแบบ คิดไปเรื่อยเองและคิดไปเรื่อยเองโอ้น้ำพร่องไม่ดีนะน้ำพร่องแล้วมันจะทำให้เงินในกระเป๋าเราพร่อง มาจากไหนอันนี้พูดเหรออันนี้พูดเหรอ โอเคถ้าสมมุติแบบแค่ว่าเอาน้ำไหว้พระเพื่อที่จะเป็นของบูชา พระโอเคพอฟังได้เป็นอามิสบูชาเป็นอะไรโอเคจบพอฟังได้นี่พอฟังได้พอฟังได้อยู่อย่างน้อยมันก็มาจากความคิดที่ดีจิตใจที่ดีแต่พอ เอาบางทีตั้งไว้ตัวเองยุ่งบ้างมีงานบ้างไม่ได้อยู่บ้านบ้างน้ำพร่องน้ำลดน้ำอะไร เริ่มแล้ว ช่วงนี้เงินติดขัดอ๋อว่าแล้วทำไมเงินติดขัดเพราะอะไร ลืมเติมน้ำหิ้งพระนี่เองบ้านก็เลยติดขัดจิตใจก็เลยแบบว่าจิตใจไม่ค่อยดีเลยดูแบบจิตใจช่วงนี้รู้สึกแบบหดหู่เหี่ยวเฉาเหลือเกิน อ๋อลืมเปลี่ยนเป็นเพราะว่าเราลืมเปลี่ยนดอกไม้ลืมเปลี่ยนน้ำลืมเปลี่ยนดอกไม้หิ้งพระ ไปแล้วมึงไปแล้วมึงมโนไปแล้วมึงเชื่อมโยงแล้วปัญหามันอยู่แค่ตรงนี้ มึงเชื่อมโยงเก่งไง มึงเชื่อมโยงกับความเชื่อมึงไงทั้งที่มันไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรเลย โอ้เนี่ย ว่าและลืมเปลี่ยนดอกไม้นี่เองจิตใจก็เลยแบบเหี่ยวเฉาเหมือนดอกไม้ ที่ไหว้พระโอ้เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนดอกไม้ก่อน โอ้เงินตอนนี้เงินพร่องเงินลด มีแต่รายจ่ายโอ้ลืมเติมน้ำไงน้ำหิ้งพระไม่เต็มเนี่ย ไปแล้วอันนี้ไม่ใช่พุทธและอะไรก็ไม่รู้ความเชื่ออะไรไม่รู้ไม่ใช่พุทธ ถ้าแค่แบบทำแล้วสบายใจ ทำแล้วสบายใจทำตามวาระทำตามโอกาสเช่น เราพอทำได้เช่นวันพระใหญ่อย่างเงี้ย เอาดอกไม้มาบูชาพระสักทีนึงเปลี่ยนน้ำหิ้งพระสักครั้งนึง เป็นวันพระใหญ่โอเคพอเข้าใจ พอเข้าใจนะเป็นคนพุทธทำเพราะอะไรทำเพราะอะไรทำเพราะไม่ได้เชื่อว่ามันจะส่งเสริมเรื่องดวงเรื่องชีวิตให้เงินทองไหลมาเทมานะแต่ทำเพราะแค่ว่าเป็นคนพุทธก็อยากจะบูชาพระพุทธ อยากจะบูชาพระพุทธเป็นคนพุทธอยากจะบูชาพระพุทธวันสำคัญวันธรรมสวนะอยากจะบูชาพระอยากจะอะไรทำแล้วสบายใจสดชื่นจิตใจดีจิตใจแจ่มใสนะแต่ทำเฉพาะบางโอกาสนะไม่ได้ทำทุกวันทำแล้วก็ไม่ได้มาแบบเดือดร้อนตัวเองมาเป็นกังวลกับจิตใจตัวเองนะทำตามวาระทำตามโอกาส นะทำ15 วันทำทีนึงวันพระใหญ่ทำทีนึงวันสำคัญทางศาสนาทำทีนึง ทำแล้วจิตใจดีเบิกบานแจ่มใสโอเคนี่ถูก แต่ทำแล้วมาเป็นกังวลตัวเองว่าลืมหรือเปล่าต้องทำทุกวันไหมต้องเปลี่ยนทุกวันวันไหนไม่ได้เปลี่ยนเป็นทุกข์เดือดร้อน นั่นแหละ มึงก็เป็นทุกข์ต่อไปแล้วกัน <laughs> มึงก็เป็นทุกข์มึงก็เป็นทุกข์ต่อไปเป็นทุกข์ต่อไปจ้ะ นะ ไปจ้ะแต่ดิฉันไม่เอาด้วยนะ ดิฉันไม่เอาด้วยอ่ะแค่นี้ชีวิตก็วุ่นวายพอแล้ว แค่นี้ชีวิตก็วุ่นพอแล้วจะให้ต้องมานั่งคิดว่ากูลืมทำอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยกูลืมอะไรวะกูลืมถวายข้าวพระพุทธหรือเปล่าวะ กูลืมถวายข้าวหรือเปล่ากูลืมเปลี่ยนพวงมาลัยที่ศาลพระภูมิหรือเปล่าวะกูลืมโอ้ไม่เอา โอ้พอก่อนพักก่อนแค่นี้ชีวิตก็วุ่นวายพอแล้วครับ อย่าต้องมาเป็นบริโภคกังวลกับเรื่องอะไรที่มันแบบ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวพอก่อน โอ้วันนี้จะขายปลาอินทรีแล้วนะวันนี้จะขายปลาอินทรีแล้วนะต้องจุดธูปก่อนจุดธูปกี่ดอกนะ36ดอก ขอโทษนะจุดทำอะไร จุดทำไม เดี๋ยวมึงก็ได้เป็นมะเร็งอ่ะมึงจุดทำไม โอ้โห ปีใหม่แล้ววันแรกจุดธูป36ดอกจุดทำอะไร กูถามมึงหน่อยสิ จุดทำไม มึงก็ไม่ตื่น มึงก็ไม่ตื่น มึงจะจุดทำไมเยอะขนาดนั้นมึงจะจุดทำไมเยอะขนาดนั้นแล้วมึงก็ดมเข้าไปมึงไม่กลัวเป็นมะเร็งไง มึงไม่กลัวเป็นมะเร็งไงจุดเยอะแยะขนาดนั้น มึง ไม่กลัวเป็นมะเร็งเหรอกูถามหน่อย วัดหลายวัดนะเขางดจุดธูปแล้วนะเขางดเขาให้งดเลย พระหลายรูปเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นโรคปอดเพราะว่าดมธูปที่โยมจุดทุกวัน พระหลายรูป บางที่เขาให้งดแล้วนะคะเขาไม่ให้จุด เขาให้ใช้แบบสวิตช์ไฟเอา จุดธูปธูปเอาเทียนนะไม่เท่าไหร่เทียนไม่เท่าไหร่นะคะแต่ธูปอะ ธูปมันมีสาร ก่อมะเร็งนะคะธูปอันตราย ธูปอันตรายจุดเยอะไม่ดี ที่บ้านดิฉันห้ามเลยในบ้านห้ามจุดธูปจุดเทียน ถ้าจุดข้างนอกก็ได้ค่ะแต่ในบ้านเลย ในบ้านเลยห้ามจุดธูปจุดเทียน ห้ามจุด ไม่เอา ไม่เอา เกิดอัคคีภัยไม่มีใครช่วยได้นะคะ น้องนิกขอบคุณค่ะเกิดอัคคีภัยไม่มีใครช่วยได้นะมึง แล้วยิ่งแบบเป็นคนแบบลืมง่ายอย่างเงี้ยอย่าจุดนะคะในบ้านนะอันตรายอย่าจุด ถ้าจุดไปจุดกลางแจ้งหรือนอกบ้าน นะ เกิดอัคคีภัยไม่คุ้มนะบอกก่อน ใช่อย่าไปจุด อย่าไปจุดอันตราย ทุกวันเข้าวัดเวลาทำบุญต้องสแกนแล้วทันสมัยมาก กินธูปข้างบ้านรอมาเลย ช่วงนี้ไฟไหม้บ่อยใช่หน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวอากาศมันแห้งอะ ระวังให้ดีนะไฟไหม้ นั่นแหละความเชื่อพูดเรื่องความเชื่อมันก็จะเป็นแบบเนี้ย พูดเรื่องความเชื่อมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมาแตะความเชื่อมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เร่งนี่ยี่ <coughs> แถวบ้านนิกจุดที่เป็นอะไร ที่เป็นรูอะไรที่เป็นรู อะไร อ่านไม่เข้าใจอ่ะพี่อ่านไม่เข้าใจเลยนิก อ่านไม่เข้าใจที่เธอพิมพ์ ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หนูได้นะทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หนูได้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ เก็บดอกกุหลาบก่อนให้มันเต็ม จุดธูปก็เหมือนเป็นการเพิ่มฝุ่นในอากาศนั่นแหละมันเป็นการเพิ่มฝุ่นไง ประเทศไทยมีความเชื่อมากจริงๆใช่ ดิฉันถึงไม่ค่อยยึดความเชื่อนะดิฉันใช้ชีวิตอ่ะ มันมีแต่ความเชื่อที่มันส่งเสริมแต่ให้ชีวิตเรามันยุ่งยาก แล้วมันทำให้เราอ่อนแอความเชื่อบางอย่างอ่ะดิฉันไม่พูดนะดิฉันพูดรวมๆความเชื่อบางอย่างอ่ะเราไปถือแล้วมันมีแต่ทำให้เราอ่อนแอ มันมีแต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะดีไม่พอแล้วถ้าไม่ทำแบบนู้นแบบนี้ชีวิตเราไม่มีทางดีขึ้นได้ชีวิตเราจะดีขึ้นด้วยการ ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างดิฉันไม่เอาเลย ดิฉันไม่เอาดิฉันอยู่กับหลักของความจริง ดิฉันอยู่กับหลักของความจริงใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นจริงง่ายที่สุด ง่ายที่สุด เชื่ออะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันประจักษ์มันเห็นได้ด้วยตามันเป็นเหตุเป็นผลเช่น อยากร่ำรวยต้องขยันทำงาน ต้องเก็บ ต้องยอมเหนื่อย นะอยากมีชีวิตที่